สวัสดีจ้า จุ่มคนมักหวยมาแล้วจ้า ก็สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคน ก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางหวยหุ้นรอบโลกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกทาง YouTube นำเนาะพี่น้องเนาะ ก็เมื่อวานหวยหุ้นของเฮาเข้าเกือบทุกหุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ ก็วางไป 11 หุ้นเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เข้าไปเก้าเนาะพี่น้อง หลุดไปสองเนาะค่ะ ก็ถือว่าเดินดีเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือพวกที่เข้าเนาะค่ะเนาะ นี่เข้าเนาะค่ะ สองตัวเจาะเฮาก็เข้าเด้อพี่น้อง เข้าเป็นบางหุ้นเนาะค่ะเนาะ แนะนำว่าให้รูดเนาะค่ะเนาะ แนะนำว่าให้รูด คันรูดน่ะเข้าทุกหุ้นเนาะค่ะ นี่ก็เข้าเนาะค่ะเนาะ นี่เช้า 3 กับ 4 เข้า 4 เนาะค่ะเนาะ สองตัวเจาะเฮาก็มี 45 เนาะค่ะ ผลมันออก 545 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็จีนเช้าเฮาก็เข้า 2 เนาะค่ะ แล้วก็ห้างเช้าเข้า 5 เนาะพี่น้อง มีตัวเจาะ 53 นำเนาะค่ะ แล้วก็ไต้หวันเฮาหลุดเนาะค่ะ ไต้หวันหลุด แล้วก็มานิบ่ายเฮาก็เข้า 2 เนาะพี่น้อง นิบ่ายเกาหลีก็เข้า 3 เนาะค่ะ จีนบ่ายเฮาก็เข้า 9 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาห้างบ่ายเข้า 8 เนาะค่ะ มีสองตัวเจาะพร้อม 89 เนาะค่ะเนาะ สิงห์เฮาหลุดเนาะค่ะ สิงคโปร์เฮาหลุดเนาะค่ะ เฮาหลุดตัววิ่ง แต่ว่าเฮาเข้าตัวเจาะเนาะพี่น้อง สิงคโปร์เนาะค่ะเนาะ เข้าตัวเจาะก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อียิปต์เนาะค่ะ อียิปต์เฮาเข้า 4 เนาะค่ะ มีตัวเจาะพร้อมเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็เข้าตัวเจาะพร้อมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อินเดีย อินเดียเฮาเข้า 1 เนาะค่ะเนาะ มันออก 61 เนาะค่ะ อันนี้มีแต่ 10 12 13 เนาะค่ะเนาะ ใช่ไหม ใช่ <laughs> เฮากลับมาเบิ่งแนวทางหวยหุ้นกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ ของวันที่ 17 เนาะค่ะ 17 เมษายน 2563 เนาะพี่น้องเนาะ เฮากลับมาต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ กะมื้อวานบ่ได้ลงสามรัฐให้เนาะพี่น้อง ก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ลงให้ มื้อนี้ก็สิบ่ได้ลงให้คือเก่าเด้อพี่น้อง เพราะว่าผลมันบ่ทันได้ออกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอาแต่ผลที่ว่ามันออกมาก่อน แต่ว่ารอบเช้าเฮาสิบ่ทันนิเนาะค่ะเนาะ เพราะว่านิมันออก 9 โมงกว่าเนาะค่ะ เฮาก็ต้องทำเวลาแหน่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาลงให้ตอนกลางคืนเนาะค่ะ แต่ว่าหุ้นมันก็สิบ่ครบแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง อันนี้เด่นวิ่งเนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่ง อันนี้ เด่นวิ่งเนาะค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยที่ว่านิเช้าเนาะพี่น้อง นิเช้าเด่นวิ่ง 7 กับ 8 เนาะค่ะพี่น้อง 7 กับ 8 แล้วตัวนี้ก็คือตัวเจาะเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นเนาะค่ะ ตัวเน้น ตัวเน้นตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ สองตัวเด่น ตัวเด่นสองตัว เฮาก็จะมีสองตัวเด่น เฮาก็จะมี มันชอบออกกลับกันเนาะพี่น้อง เฮาก็จะมี 67 87 แล้วก็ 97 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 8 8 เฮาก็จะมี 8 เฮามี 68 98 แล้วก็ 69 เนาะค่ะ เข้าใจบ่อันนี้ น่าจะเข้าใจอยู่เนาะค่ะเนาะ ต่อมาเฮาก็สิเป็นจีนเช้าเนาะค่ะเนาะ จีนเช้า เขียนจั่งซี้จั่งบ่งงเนาะพี่น้อง จีนเช้าเด่นเนาะค่ะ 3 กับ 4 เฮาก็สิได้สองตัวเด่น เฮาก็จะมี 23 23 43 53 เนาะค่ะ แล้วเฮาก็จะมี 42 45 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 25 เป็นเกะกะจั่งใดดอกเว้ย ต่อมาจีนเช้าแล้วก็ฮั่งเช้าเนาะค่ะ ฮั่งเช้าเด่น 6 กับ 7 สองตัวเด่นก็จะมี มันหย่อนยากไว้ 65 67 65 67 68 75 78 แล้วก็ 58 ไต้หวัน ไต้หวันเด่น 7 กับ 8 เนาะค่ะ 7 กับ 8 เฮาก็จะมีไต้หวัน 76 78 79 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 86 89 69 เนาะค่ะ มันก็สิออกวนเวียนกันอยู่เนี่ยพี่น้อง สลับกันไปสลับกันมาเนาะค่ะเนาะ ต่อมาเฮาก็นิบายเนาะค่ะ นิบาย นิบายเด่น <coughs> 2 กับ 3 ปากอยู่ไกลไหม <laughs> ได้ยินบ่พี่น้อง 2 กับ 3 เนาะค่ะ มันก็จะมี 21 23 24 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 31 34 41 เนาะค่ะ นิบาย นิบายเสร็จแล้ว เกาหลีเนาะค่ะ เกาหลี เกาหลีเด่น 3 4 นะคะ 3 กับ 4 ก็จะมี 32 34 35 42 45 25 เกาหลีแล้วก็จีนบ่ายนะคะ 2 กับ 3 21 23 21 23 24 31 34 41 จีนบ่ายแล้วก็ฮั่งบ่ายนะคะ ฮั่งบ่าย สมุดพออยู่ เดี๋ยวมื้อลุนจะเว้นช่องให้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาเปลี่ยนอันสมุดข้างใหม่เนาะค่ะ เปลี่ยนข้าง <laughs> มาเขียนจั่งซี้นะคะ มันก็เลยเหลือเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อลุนสิเว้นบรรทัดให้เนาะค่ะ พยายามเบิ่งให้เข้าใจเนาะค่ะเนาะ ฮั่งบ่ายเด่น 8 กับ 9 87 89 80 97 90 70 ช่วงบ่าย สิงคโปร์ สิงคโปร์เนาะค่ะเนาะ เด่น 4 กับ 5 4 กับ 5 ก็จะมี 43 45 46 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 53 56 36 เนาะค่ะ สิงคโปร์ แล้วก็ อินเดียเหรอ อินเดีย อินเดียเด่น 4 กับ 5 คือกันเนาะพี่น้อง 4 กับ 5 ก็สิแม่น 43 45 เนาะค่ะเนาะ 46 แล้วก็ 53 56 36 เนาะค่ะเนาะ มันเด่นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ หุ้นสุดท้ายคืออียิปต์เนาะค่ะ อียิปต์เด่น 6 กับ 7 6 กับ 7 65 67 68 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 75 78 58 เนาะค่ะ นี่ก็คือหุ้นทั้งหมดเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางหวยหุ้นรอบโลกของวันที่ 17 เมษายน 2563 เนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะเบิ่งแบบคับแคบกันแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวเด่นวิ่งเฮาอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะเนาะ นี่มันสิมาแถวนี้เนาะค่ะ อันนี้คือสองตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ สองตัวเด่นเฮาจับให้แล้ว สองตัวเจาะเนาะพี่น้อง พยายามเบิ่งให้เข้าใจเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันติดกันเกินเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อลุนจะเว้นช่องให้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮารู้แล้วว่ามันต้องเว้นช่องจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามก็รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ก็มื้อนี้ก็ในกลุ่มเฮาก็ได้ทั้งอันออมสินแล้วก็หุ้นรอบโลกเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดอยากเข้ากลุ่มไลน์เฮาก็สมัครเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะ ก็ทิ้งไอดีไลน์ไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะทักไปเองเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะเอาเข้ากลุ่มเนาะค่ะเนาะ ก็มีค่าแรกเข้าแหน่นิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันผู้ใดมักผู้ใดถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับหวยหุ้นรอบโลกของเฮาเนาะค่ะเนาะ มันก็เข้าดีเนาะค่ะเนาะ เข้าหมดมื้อหมดเว็นมื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ หมานๆ หมดมื้อคือมื้อวานเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า